เอาอุโมงค์ที่สองนะโอ้นี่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 ฉลามเขาอยู่ตรงนี้นี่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  อุโมงค์ใหญ่ ปลาฉลามเขาอยู่ตรงนี้
อันนู้นหนึ่งตัวนี่สองตัว
นี่นี่นี่เยอะเลยนะ
โอ้เยอะเลยนี่เยอะเลย อ๋อ คุณฉลามไปไหน
นี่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 
โอ้นี่ทางน้องน้องน้องปลาฉลามตัวใหญ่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 
นี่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 
โอ้โหปลาอะไรเนี่ย
นี่
ตรงนี้มาอีกมาอีกหลายตัวเลย
อะไรเนี่ยน่ะ
โอ้ยมันใหญ่เท่าตัวสิงโตเลยเนี่ย
โอ้นี่
เข้าตัวเลย
ไหน ปลาอะไรลูก
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่ปลาทูน่าไหม
โอ้ทรงเหมือนปลาทูน่าอ๋อนี่ไงเขามีป้ายบอกนะ
ดู
ปลาหมอทะเล
เออปลาหมอทะเลใช่
ใช่เหรอทำไมทรงมันเหมือนปลาทูน่าเลยนะ
โอ้ย อ๋อตูดมันเห็นตูดมันด้วย พ่อเห็นตูดปลาหมอด้วย
เฮ้ยมันมีไอตัวอะไรคอยตามเกาะเนี่ย
เหาด้วยนะ
เหาฉลาม
อืม
ฉลามตัวจริง
อืมตัวใหญ่มากเลย
อืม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 
นั่น เอ้ยนี่
ใหญ่กว่านี่ก็มีนะแม่
อีกตัวนึง
อืม
อันนะตรงนู้นน่ะ
นี่มันมาสองตัวคู่กันนี่
อีกตัวหนึ่ง
เนี่ย
นะ
โอ้มาเยอะเลยทีนี้
มาเยอะเลย
อืม
มาเยอะเลย
โอ้โห สิงโตนั่น เยอะเลยนะ
เยอะเท่ากันเลยนะ
มาแล
โอ้ยฉลามคุณฉลา
้ว
ม
โอ้โห นู่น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 เต็มเลย
โอ้ตาลาย
อุ้ยตัวใหญ่มาก โอ้
นี่นี่นี่วาย นี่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 ปลาเก๋า
ปลาเก๋าใช่ไหมอะ
เก๋า เออน่าจะใช่
สิงโตไงรู้จักปลาเก๋า
ปลาเก๋ามันจะตัวนะ
อืม
ใช่จริงๆอ่ะแต่ว่าเนี่ยปลาเก๋า เออ
เฮ้ยตัวมันใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ปลาทะเลมีแต่ไซส์ใหญ่นะ โอ้
โลกใต้ทะเล
ปลาฉลามของจริง
ตกใต้ทะเล
เยอะแยะไปหมดเลยเออคุ้มค่าอยู่เนาะที่มานะ มาอีกแล้วฉลามโอ้ยคุณฉลามมาแล้วหลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว
นี่ที่ดับเบิล
โลกใต้ทะเลโอ๊ยปลาเก๋ามาอีกแล้ว
คุณฉลามมานะ กลับมาทางนี้แล้วกลับมา
โอ้ปลาเก๋า
ปลาเก๋าเนี่ยปลาเก๋านะ
ใช่
พูดปลาเก๋า
ปลาเก๋าหรือกระเป๋า
ปลาเก๋าอะ
<laughs> แม่เล่นมุกซะ แม่บอกกระเป๋า อ๋อฉลามครีบดำนะที่เห็นนะโอ้ยมันหนีอะไรมามันหนีไปฉลามมันแน่เลย หนีไปนู่นไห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 นฉลามไล่มันโอ้นู่นนู่นนู่นฉลามตัวนั้นไล่มันอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
โอ้ยชนกันเลย
โอ้เธออยู่มันชนโอ
โอ้ยช้นกัน
ย
ชนกัน
ไปแล้วไปแล้ว
อืมอยู่บนหัวเราเนี่ย
ไปแล้วเราจะทำยังไงดี ฝูงปลาขนาดใหญ่อยู่ใต้หัวเรา คุณตำรวจเราจะทำไงดีครับ ไหน ปลาตัวใหญ่มากเลยโอ้
โอ้นนนนนนน
โอ้ยมาแล้วมาแล้วนะเออเออเออ
อืม
โอ้ย
มาอีกฝูงนึงแล้ว
โน โอ้ยปลาฉลามก็เยอะ
อยู่ตรงนู้นนะ
เดินต่อครับ โอ้
โอ้เยอะแยะเลย
เฮ้ยอันนี้นอนอยู่เนี่ยอะไรเนี่ย
อ้าวปลาอะไรฮะ
ปลาฉลาม
ฉลามเหมือนกันเนี่ยนะมันนอนเนอะ ปลาฉลามนอนน้องๆดูสิ
อุ้ยนี่
ปลาเก๋าเนี่ยปลาเก๋าจริงๆอะตัวเนี้ย
ปลาเก๋าปลาเก๋า
โอ้ยปลาเก๋านะ
ตัวใหญ่อย่างนี้เลยเนี่ย
อย่าไปซ่ากับมันนะมันเก๋าตัวเนี้ย เพราะมันคือ
ชนกัน
กระเป๋าแฮ่ไม่ใช่ปลาเก๋า
โอ้โหตัวใหญ่
ดูใจอย่างนี้เลยอ่ะ
ฉลามตัวเนี้ยมันตื่นได้แล้วเพื่อนเขาตื่นหมดแล้ว
เออเวลานอนมันนอนอย่างนี้เหรอ
นอนคือหมูคือหมาเลยเนาะ
อือหือ
ปลาเก๋าตัวนี้ใหญ่มากโหตัวนี้100 โลได้วะ เนาะ
อืม โอ้โหอยู่บนหัวแล้วก็มี
อุ้ย โอ้ยมาแล้วยังก็เรือดำน้ำ
ปลาเก๋านะ
ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
ราดพริกไหมล่ะ
ลาด เมื่อกี้
ปลาเก๋าสองตัวกำลังกัดกันไหม
นี่ปลาเก๋าที่เรากินปลาเก๋านะ
หืม
ที่เรากินปลาเก๋าเลย กินปลาเก๋า
มาหาสิงโตแล้วปลาเก๋า
นี่
โอ้ยนี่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 
ตัวใหญ่นะ
โอ้โห พ่อว่ามันงับลูกงับหัวลูกได้สบายเลยนะเนี่ย
มาอีกหนึ่ง
เนาะ มันงับเขมือบไปทั้งตัวหนูได้เลยอ่ะ
มาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่ง
ตัวใหญ่มากเลย
เหมือนมาโชว์ตัวเลย
เนี่ยได้ช่วงหางชิ้นเดียวก็สบายอิ่มบ้านหนึ่ง นี่คือปลาทูน่าอย่างนั้นน่าจะทูน่า
เนาะ
อันน่าใช่
ว่าน่าใช่นะ
เออ หรือปลาหมอทะเลก็น่าจะใช่ มันคล้ายๆกันไง
ปลุกปลาฉลามเลยปลุกเล
เอ้า โอ้
ย
มันแกล้งปลาฉลามเนาะ
ปลุกเล ย
เดี๋ยวปลาฉลามตัวนี้ออกมากัดแน่เลยไอ้นี่เหมือนจะตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ
อืม น่าจะใหญ่กว่าเพื่อน ปลุกปลาฉลามเลย แต่มันไม่ยอมว่ายนะ
ฉลามมันนอนช่างมันเราจะถ่ายตัวอื่นละกัน
อันนี้ไปฉลาม
อันนี้ดึงกางเกง
ปลาเก๋ามันมองเรามันสงสัย มันจะกินเราเด้อ <laughs> เป็นปลาล่าเหยื่อนะปลาเก๋าเนี่ย
ให้แม่อุ้มสิแม่อุ้ม
ปลาเก๋ายักษ์ อุ้ย
นี่นี่นี่โต
โหระวังนะลูก โอ้ยดูความใหญ่ของมันนะน้องๆความใหญ่ของมันนะดูสิ โอ้ย ตอนนี้ฝูงปลายักษ์อยู่บนหัวเราแล้วครับทำยังไงดี ทำยังไงดีทำยังไงดี ให้ดูนะอุโมงค์ยาวไปนู่นเลยนะ มาอีกแล้วปลาเก๋ามาอีกแล้ว ฝูงปลา หลบแล้วปลาเก๋ามาแล้ว ปลายักษ์มาแล้วเรือดำน้ำ
โตดูดิ
นี่จะอยากดูปลาเก๋า
โอ้
ปลาซ่า
ปลาเก๋า
ตัวใหญ่มากเลย เออเดินทางเนาะ ปลา เขามีสองอุโมงค์นะอุโมงค์หนึ่งเป็นปลาสวยงามอุโมงค์เป็นปลาตัวใหญ่อู้ปลาตัวใหญ่ นายยืนเลยเดี๋ยวว่าถ่าย ยืนเลย โอ้ยมาแล้วปลาเก๋ามันตามเรามา โอ้ เก๋ามันตามเรามาเนาะ โอ้ยตาเอ สวัสดีครับคุณปลาเก๋า สิงโตหลบเร็ว คุณปลาเก๋ากำลังจะไปหอ ไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีคุณปลาเก๋ากันเร็วสวัสดีครับอ้าว
สวัสดีปลาแล้ว
<laughs> สวัสดีปลาซะแล้ว <laughs> ปลาตัวใหญ่มาแล้ว ตัวมันใหญ่มากเลยเนาะ มันมองเราเห็นเราเป็นเหยื่อ
ไม่นะ
ไป
อ่ะจ้ะพอ
ไป โอ้โหใหญ่มากนะ มองปลา